อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอเคค่ะ
โอเค
อ่ะทีนี้เรายังอยู่ในเรื่องอโลฮาด้วยเหรออโลฮา อ่ะทีนี้วันนี้นะคะเราจะก็ยังคงอยู่ในเรื่องของเวลาอันนี้เป็นสไลด์ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณครูไม่ได้แก้วันที่ให้ เวลาและ นาที
เวลา
ใช่ถูกต้องเวลา โอเควันนี้นะคะเราจะขึ้นในเรื่องของการเปรียบเทียบระยะเวลาค่ะทุกคนให้ทุกคนนะคะเปิดหนังสือของเราไปที่หน้า210ค่ะเดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ บางอย่างคุณครูอาจจะเอามาจากเสริมเป็นกิจกรรมด้านนอกเพราะว่าในหนังสือตอนนี้ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเราก็อีกไม่กี่สัปดาห์เนาะเราก็จะมีการปิดเทอมแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดเราก็ใกล้จบแล้วนะคะทุกคน You are import เหรอ <laughs> คืออะไรอ่ะ <laughs> เอาไม่ต้
หยุดพิมพ์
องใช้ภาษาอังกฤษกันแล้วนะคะทุกคน โอเคทีนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ เรานะคะจะไป เปรียบเทียบหน่วยมาตราเวลาดังต่อไปนี้ก่อนนะ อย่างเช่นนะคะ 60 วินาทีเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเท่ากับ 1 นาทีนะคะ แล้วก็ 60 นาทีเป็น 1 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงเป็น 1 วัน 7 วันเป็น 1 สัปดาห์ 30 วันเป็น 1 เดือน 52 สัปดาห์เป็น 1 ปี 12 เดือนเป็น 1 ปี และ 365 วันเป็น 1 ปีค่ะทุกคน
วี
มาตรานี้ใช่มาตรานี้นักเรียนจะต้องจำนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ในหลักๆเลยก็คือในเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะ <coughs> ขออภัยในเสียง ไม่ต้องแชทแล้วลูก มี อะไรหรือเปล่าฮะ โหวตทำไมโหวตตินา
ผมแคปได้ไหมครับ
แคปหน้าจอนี้เหรอ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้เราก็รู้ในเรื่องของเวลาเกี่ยวกับเข็มสั้น เข็มยาว เข็มวินาทีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ ต่อไป จะเป็นเรื่องของ นี่เลยคำถาม ก่อนที่จะไปสู่แบบฝึกหัดเดี๋ยวจะมีคำถามก่อนอย่างเช่น 1 ชั่วโมง 15 นาทีเราจะคิดเป็นกี่นาทีคะ 1 ชั่วโมง 15 นาทีเราจะคิดเป็นกี่นาที 1 ชั่วโมงทุกคน
70 ครับ 75
1 ชั่วโมงมีกี่นาทีคะ 1 ชั่วโมงมี 60 นาที
60
60 นาทีค่ะ
นาทีครับ 75 นาทีครับ
60 นาทีก็มาบวกกับ 15 นาทีก็กลายเป็น 15 นาทีค่ะ
75
75 นาทีค่ะ ขอ ขออภัยทุกคนพูดผิด75 นาทีนะคะ โอเค ต่อไป 23 วันเป็นกี่สัปดาห์คะ 23 วันเป็นกี่สัปดาห์กี่วัน ข้อนี้ 1 สัปดาห์มีกี่วันคะ 7 วัน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องนำ23
7 วันครับ
นะคะ ไปหารด้วย 7 ค่ะ 23 หาร 7 เป็นเท่าไหร่
3ครับ แป๊บนึงนะครับ 3ค่ะ
ใกล้เคียงสุดก็คือ 3 สัปดาห์และก็
3 สัปดาห์
อีกกี่วันคะ
3 สัปดาห์ 2วัน 2 วัน 2
อีก 2 วัน เพราะว่า 7 3 21 21 23 ลบ 21 ก็เหลือ 2 วัน เพราะฉะนั้นก็คือ 3 สัปดาห์กับอีก 2 วันนั่นเอง นี่คือการเปรียบเทียบระยะเวลาจากชั่วโมงเป็นนาทีแล้วก็จากวันเป็นสัปดาห์ ทีนี้เราจะเปลี่ยนจากสัปดาห์เป็นวันก็ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนจาก นาทีเป็นชั่วโมงก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะได้ทำแบบฝึกหัดต่อไป ทีนี้เราดูแบบฝึกหัดของเราก่อน ทีนี้เปรียบเทียบเวลาก่อน วันนี้เราจะเรียนเรื่องของเวลานะคะ ภาพยนตร์เริ่มฉายเวลาเที่ยงนาฬิกา30 12 นาฬิกา 30 นาที สิ้นสุดเวลา 15 นาฬิกา 15 นาที ภาพยนตร์ใช้เวลาฉายนานเท่าไหร่ ในตัวอย่างนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างวิธีคิดแรก วิธีคิดของนิ้ง เขาเริ่มจาก 12 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ โดยจาก 12 นาฬิกา 30 นาทีจนถึง 13 นาฬิกานะคะ เป็นเวลา 30 นาที จากนั้น เขาเริ่มจากบ่ายโมงใช่ไหมคะ 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาก็นับเพิ่มเป็นอีก 1 ชั่วโมง และต่อจาก 14 นาฬิกา 15 นาฬิกานะคะ ก็นับเพิ่มเป็นอีก 1 ชั่วโมง และหลังจากนั้นจะเห็นว่ามันไม่ถึงชั่วโมงนะคะ มันเป็นเศษก็คือ 15 นาฬิกา 15 นาที ซึ่งเรานับเป็นนาทีนะคะ ได้เท่ากับ 15 นาที จากนั้นเรานำชั่วโมงกับชั่วโมงมาบวกกัน แล้วก็นาทีกับนาทีมาบวกกัน ปรากฏว่าเราได้เป็นเวลา 2 ชั่วโมง 45 นาทีนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ วิธีที่ 2 ค่ะ วิธีคิดของหน่อง โดยเริ่มจาก 12 นาฬิกา 30 นาทีเหมือนกัน แต่ว่าเขาคิดเป็นชั่วโมงก่อน โดยของหน่องนะคะ ก็คือชั่วโมงแรกจาก 12 นาฬิกา 30 นาทีถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีเป็น 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นเขาก็คิดไปเรื่อยๆอีก 1 ชั่วโมงนะคะ ก็คือจนถึงบ่าย 14.30 น.นะคะ เป็นอีก 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นค่ะ เพิ่มไปอีก 30 นาทีให้ครบชั่วโมง กลายเป็น 30 นาทีนะคะ และก็เหลืออีกช่วงของ 15.15 ก็คือ 15 นาทีใช่ไหมคะ จากนั้นนำมารวมกันเหมือนเดิมปรากฏว่าเขาก็รวมเป็นเวลาได้กี่ชั่วโมงคะ 2 ชั่วโมง 45 นาที จะเห็นว่าวิธีคิดของหน่องกับวิธีคิดของนิ้งมันแตกต่างกันไหมคะ แตกต่างตรงที่ว่า วิธีคิดของนิ้งเขาจะเริ่มจาก 12นาฬิกา30นาทีคิดเป็นนาทีก่อน แต่ว่าของหน่องเขาจะเริ่มเป็นการคิดแบบชั่วโมงก่อนนะคะ ซึ่งวิธีคิด2คนนี้ผิดไหมคะ ถ้าถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดค่ะ ซึ่งมันแล้วแต่เทคนิคของนักเรียนนะคะว่าเทคนิคของนักเรียนจะเริ่มจากวิธีคิดของนิ้งหรือว่าเริ่มจากวิธีคิดของหน่องก็ได้เหมือนกัน เพราะยังไงเราก็รวมกันอยู่แล้วได้เป็น2ชั่วโมง45นาทีนะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะลองให้นักเรียนนะคะ ไปดูเวลาเริ่มหลังจากนี้ก่อนดีกว่าอย่างเช่นข้อแรก นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 211 เนาะ เวลาเริ่มงานกับเวลาเลิกงานค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าคำสั่งให้นักเรียนนะคะ ดูเวลาเริ่มงานและเวลาเลิกงานจากหน้าปัดนาฬิกา แล้วตอบว่าทำงานนานเท่าไหร่ค่ะโดยเวลาเริ่มงานเป็นเวลากลางวันนะคะ เลิกงานก็กลางวันเหมือนกัน โดยเริ่มจากข้อนี้เราเริ่มจากกี่โมงถึงกี่โมงคะ 8 นาฬิกาตรงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น 08 จุด จุดด้วย 00 นะคะ
หก
08.00 เนาะ เพราะว่ามันเริ่ม 8 นาฬิกาตรง เวลาเลิกงานล่ะเป็นเท่าไหร่คะ 16 นาฬิกาตรง 16 นาฬิกาตรง ข้อนี้จะง่ายหน่อย เพราะว่ามันไม่มีจำนวนของนาทีเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ
ชั่วโมงครับ
เริ่มแรกเราจะนับเป็น 09 ใช่ไหมคะ เป็น 1 ชั่วโมง 09.00 เป็นเท่ากับ 1 ชั่วโมง จากนั้น 09 ถึง 10 ถึง 10 หรือ 10 นาฬิกานะคะ เราก็จะนับเป็นอีก 1 ชั่วโมงค่ะ จากนั้น 10 โมงนะคะ ถึง 11 นาฬิกานะคะ เราก็จะนับเป็นอีกเท่าไหร่คะ 1 ชั่วโมงค่ะ
1 ชั่วโมง
และ 12 นาฬิกาจุด00นะคะ เราก็จะนับเป็นอีก 1 ชั่วโมง และก็ 13 นาฬิกา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา แล้วก็จะนับเป็นอีก 1 ชั่วโมง บวกเท่าไหร่แล้วเนี่ย ถึง 13 แล้วใช่ไหมคะ 13.00 หลังจากนั้น 14.00 นะคะ เราต่อจาก 14 แล้วก็ต่อไปอีก 15 แล้วก็ต่อไปจนถึง 16 นาฬิกาเป็นอีกกี่ชั่วโมงทีนี้ นักเรียนก็นับ
8ค่ะ
นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เวลาเลิกงานรวมทั้งหมดกี่ชั่วโมงคะ เป็นเวลา 8 ชั่วโมงนั่นเอง
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงนั่นเอง หรือนักเรียนจะนำ 16 นาฬิกานะคะ หรือจะนำ 16 นาฬิกา 16.00 ลบเท่าไหร่คะ ลบออกเวลาที่เราเริ่มงานนั่นก็คือ 08.00 เราก็จะได้เท่ากับเวลาเลิกงานนั่นก็คือ 8 ชั่วโมงนั่นเอง อันนี้เราใช้วิธีการลบนะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากนับชั่วโมงเหมือนคุณครูก็ใช้วิธีการลบได้เลย ก็คือ แต่ว่านักเรียนต้องนำจำนวนเวลาที่มากกว่ามาลบออกเวลาที่น้อยกว่านะ เพราะการลบอะยังไงเราก็ตั้งจำนวนที่น้อยกว่าขึ้นต้นไม่ได้นะคะ ไปต่อข้อที่2ค่ะ ข้อที่2นะคะ ช่วงเวลาของกลางวันเหมือนเดิมค่ะ โดยเวลาเริ่มงานข้อนี้ เขาเริ่มงานที่กี่โมงคะ เข็มสั้นนักเรียนดูเข็มสั้นค่ะ เข็มสั้นจะตรงเลข 1ใช่ไหมคะ
หนึ่ง
จะเท่ากับเป็นเวลาบ่ายโมงตรงหรือ 13 นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์นั่นเอง เลิกงานค่ะทุกคน ข้อนี้ เลิกงานเป็นเวลาเท่าไหร่
บ่าย 3 โมงครึ่งครับ
เลิกงานลูก ถูกต้องค่ะ
15 นาฬิกา
15 นาฬิกาจุดเท่าไหร่คะ 30 ค่ะ
30
ข้อนี้ถ้าเราไม่นับเป็นชั่วโมงหนูก็เอา
ค่ะ
15.30 ลบด้วย 13.00 ค่ะ ได้คำตอบเท่าไหร่ ได้คำตอบคือ 2.30 ใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าจำนวนด้านหน้าคือชั่วโมง และจำนวนด้านหลังก็คืออะไรคะ นาที เพราะฉะนั้นข้อนี้รวมเป็นเวลากี่ชั่วโมง 2.30 เนี่ย รวมเป็นเวลากี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ 2 ชั่วโมง 30 นาที
2 ชั่วโมงกับอีก 30 นาที เราเรียกว่า 2 ชั่วโมง 30 นาทีนะคะ ข้อ 3 คิดก่อนล่วงหน้าไว้เลยค่ะ
เขียนรวมเป็นเวลาได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ครูพิมพ์ครับผมเขียนเลยไปอีกช่องนึงได้ไหมครับ
ได้ด้านล่างก็ได้หนูเข้าใจตัวใหญ่ลูก ต่อไปนะคะ ข้อที่3ค่ะ ข้อ3ได้คำตอบยัง ข้อ3 เป็นเวลากลางคืน
ได้แล้วครับ
กลางคืน ได้คำตอบว่ายังไงบ้าง
3 ชั่วโมง 10 นาทีครับ
ว้าว เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ 3 ชั่วโมง 10 นาที เราดูก่อนเขาเริ่มเท่าไหร่นี่ 19 เท่าไหร่คะ 19 นาฬิกา 10 นาทีนะคะ เลิกงานก็คือเวลาเท่าไหร่คะ 20 เท่าไหร่
22 นาฬิกา 20 นาที
19 20 21 22 22 นาฬิกากับอีก 20 นาทีใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ตั้งลบ 19.10 อันนี้เลข9เราลบกันออกมาเหลือกี่ชั่วโมง เหลือ1ชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วก็22ลบ19ค่ะ 12ลบ9เหลือเท่าไหร่
3ครับ
เหลือ3โอเค อันนี้ก็ตัดไปได้เลย เพราะฉะนั้นมันจะได้เท่ากับ 3.10 นั่นก็คือ3ชั่วโมงกับอีก10นาทีนั่นเอง ข้อนี้ง่ายๆ ต่อไปทีนี้ตอนที่2ให้ทุกคนเขียนเข็มนาฬิกาค่ะ เขียนให้ถูกเนอะ เข็มสั้นเข็มยาวอ่ะ เวลากี่ชั่วโมงอ่ะ
ขอดูข้อหนึ่งหน่อยได้ไหมคะ
ข้อ1ตอบแค่ว่า8ชั่วโมงเองค่ะหนูเอ้ย หรือว่าตอนที่2
ตอนที่หนึ่งข้อหนึ่งค่ะ
ข้อ1ตอบ8ชั่วโมงจ้า ตอบแค่คำว่า8ชั่วโมงอะค่ะ ด้านล่าง
คุณครูครับต้องเขียนรวมเป็นเวลาไหมครับ
อ๋อไม่ต้องค่ะ ของหนูมันมีอยู่แล้วด้านล่างค่ะในตาราง
แต่ผมเขียนไปแล้วอะครับ
เขียนไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ผิด แต่ว่าบรรทัดหนูจะพอเหรอฮะ ต้องดูโจทย์ด้วย ต่อไปตอนที่2นะทุกคน ไปเร็วหรือเปล่า
พร้อมแล้วค่ะ
ข้อ2บอกว่า ให้เราเขียนเข็มสั้นและเข็มยาวแสดงเวลาเลิกงานค่ะทุกคน ทีนี้นักเรียนดูก่อนเลยข้อแรกดูจากเวลาเริ่มงานเขาก่อนนะคะทุกคน เวลาเริ่มงานเขาบอกว่าเริ่มก็คือเท่าไหร่คะเข็มสั้น 9นาฬิกา โอเค 9นาฬิกานะคะทุกคนข้อนี้เขาบอกว่าระยะเวลาทำงานนั่นก็คือ3ชั่วโมงค่ะ 3ชั่วโมง หนูจะต้องบวกไปอีก3ชั่วโมงค่ะ บวก3 9บวก3เป็นเท่าไหร่
12ค่ะ
12 เพราะฉะนั้นข้อนี้เวลาที่เขาจะเลิกงานนั่นก็คือ 12นาฬิกาตรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
12 นาฬิกาตรง เขียนเป็นเข็มสั้นและเข็มยาวได้ดัง เสร็จยัง ต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2เวลาเริ่มงานคือ ตอนเช้าเนี่ยตอนเช้า เวลาเริ่มงานคือเท่าไหร่คะ เข็มสั้นตรง
7 นาฬิกา
7นาฬิกานะคะทุกคน ปกป้องตอบคนเดียวเลยอะ 7 นาฬิกาตรง เวลาทำงานระยะเวลาคือ 5 ชั่วโมงกับอีก 20 นาที เพราะฉะนั้นต้องบวกไปอีก 5 ชั่วโมงกับอีก 20 นาทีค่ะทุกคน 7 บวก 5 เป็นเท่าไหร่เนี่ย
12ครับ 12ค่ะ
12 และนาทีกี่นาทีคะ 20 นาที เพราะฉะนั้นกลายเป็น 12 นาฬิกา 20 นาทีค่ะ เราจะเขียนเข็มนาฬิกาได้ดังนี้ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 เป็นช่วงเวลากลางคืนค่ะ กลางคืนนะคะทุกคน เวลาเริ่มงานนะคะ เวลาเริ่มงานก็คือ กี่นาฬิกา 3 นาฬิกา
3 นาฬิกา
3 นาฬิกากี่นาทีคะ 30 นาทีใช่ไหม เอ้ย เขาบอกว่าอันนี้คือกลางคืนใช่ไหม 19 นาฬิกา ถูกแล้ว ถูกแล้ว ทีนี้ในข้อนี้เขาบอกว่า เป็นเวลากลางคืนใช่ไหมคะ 3 นาฬิกา 30 นาทีเนาะ จากนั้นเวลาเลิกงาน 6 ชั่วโมงค่ะ ต้องบวกเพิ่มไปอีก 6 ชั่วโมงกับอีก 15 นาที บวกเพิ่ม 6 ชั่วโมงกับอีก 15 นาทีค่ะ รู้หรือยังว่าเข็มสั้นตรงเลขอะไรเนี่ย
9ครับ
อ๋อ ตรงเลขอะไรคะ ตรงเลข 9 กับอีกกี่นาทีคะ 30 บวก 15
45ครับ 45
45 นาที เพราะฉะนั้นเขาจะเลิกงานก็คือ 21 นาฬิกา 45 นาที หรือเข็มยาวตรง เข็มสั้นตรงเลข 9 นะคะ แล้วก็เข็มยาวก็จะเลยมาหน่อย 45 นาที ก็คือตรงเลข 9 แต่ว่าเข็มสั้นอาจจะเลยเลข 9 มาถึงเกือบ 10 นาฬิกาแล้วนะคะ เพราะว่าเหลือแค่อีก 15 นาทีก็จะตรงเลข 10 แล้ว หรือว่าเป็น 22 นาฬิกานั่นเอง ถ้าอยู่ในช่วงของกลางคืนนะ ต้องดูกลางวันและกลางคืนนะคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วทีนี้เราจะไปด
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ู ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 จะเป็นการเปรียบเทียบเวลาออกเดินทางกับเวลาถึงปลายทางเหมือนเดิม ให้เราเขียนเข็มสั้นและเข็มยาวค่ะ เวลาออกเดินทางเป็นเวลากลางคืนค่ะทุกคนในข้อนี้ แต่เขาไม่ได้บอกเวลาออกเดินทางมา เขาบอกแค่ว่าเวลาถึงปลายทางนะคะ ปลายทางของเราคือระยะทางเป็นทั้งหมด 6 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะก็จะถึงเที่ยงคืนพอดีใช่ไหม เวลากลางคืน ก็คือเที่ยงคืนเป็น 00.00 ใช่ไหมคะ โดยใช้เวลา 6 ชั่วโมงค่ะทุกคน ต้องบวกเพิ่มไปอีก 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราทราบแล้วว่าเข็มสั้นตรงเลขอะไรเนี่ย
6
มันจะกลายเป็น 6.6 6.00 น.ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเข็มสั้นก็ต้องตรงเลข 6 นั่นเอง แล้วก็เข็มยาวก็ตรงเลข 12 ก็คือถึงเวลา 6 นาฬิกา ถึงเวลา 18 นาฬิกา ขอโทษที ออกเดินทางคือ 18 นาฬิกานะคะ ตรงเลข 6 ก็จริงแต่เป็นเวลากลางคืนก็คือ 18 นาฬิกาที่เขาออกเดินทาง แล้วก็ถึงปลายทางในเวลาเที่ยงคืนหรือ 0 นาฬิกานะคะ ต่อไปปลายทางเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วออกเดินทางใช่ไหม ต้องออกเดินทางใช่ไหมคะทุกคน ต้องลบค่ะ ไม่ใช่บวกเพิ่ม นี่ต้องเป็นลบนะคะทุกคน เขาถามหาจุดปลายทาง จุดต้นทางนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นลบนะคะ ขอโทษทีพูดผิด เพราะฉะนั้น 14 ลบ 12 ก็จะเหลือ 12 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะถึง เขาก็จะเริ่มเวลาก็คือ 12 นาฬิกาตรง อ๋อ เขาถามหาเวลาออกเดินทาง ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายเข็มสั้นจะตรงเลขอะไร บอกหน่อยเร็วๆ
เลข7
บอกหน่อยเร็วๆ
8เลข
เขาใช้เวลาในการเดินทางก็คือ
7
5 ชั่วโมงใช่ไหมคะ โดยเริ่มนั่นก็คือ 14 นาฬิกาตรง 14 นาฬิกาตรง 14 ลบ 5 เหลือเท่าไหร่อะ
14ลบ5เหลือ8แล้ว
เหลือ 8 ใช่ไหมคะ
8
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องออกเดินทางก็คือในช่วงของกี่โมง กี่โมง
8 โมง
8 นาฬิกาตรง เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลย 8 นาฬิกาแค่นี้ข้อนี้ง่ายๆ easy easy นะคะทุกคน ต่อไปค่ะ ทีนี้เป็นแบบฝึกหัดในสมุดนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแบบฝึกหัดในหนังสือไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเรียนเกินอัตรานะคะทุกคน <laughs> ต่อไป
ครูพิมพ์ย้อนข้อ2ใหญ่ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ข้อ2ใหญ่ วาดเข็มนาฬิกาเหรอนะ
ใช่ครับ อันสุดท้ายอะครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนฝากเรื่องเวลาจริงๆนะ
ครับ
ทุกคนต้องหัดดูนาฬิกานะ แล้วก็อ่านนาฬิกาบ่อยๆนะ เพราะว่าเราจะต้องใช้เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันถึงมันจะเป็นตัวเลขนะคะ เป็นนาฬิกาดิจิตอลที่เป็นตัวเลขใช่ไหม แต่เราก็ต้องมาคำนวณระยะเวลานะคะ ว่าเราใช้ไปกี่ชั่วโมง หรือว่าเราอาจจะเดินทางไปไหนมาไหนแบบนี้ค่ะ เราจะได้คำนวณถูกเป็นตัวเลขเนาะ โอเค ต่อไปทีนี้แบบฝึกหัดในสมุดทุกคนเตรียมสมุดค่ะ 10 ข้อด้วยกัน เวลาเขียนในนี้นะคะ ฟังนะคะทุกคน เริ่มต้นแบบฝึกหัดนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ 1 วันที่ให้เรียบร้อยค่ะ 1 วันที่ให้เรียบร้อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องย้ำ เดี๋ยวจะต้องมีนักเรียนมาถามว่า คุณครูคะเขียนวันที่ไหมคะ หนูไม่มีสมุด เอ๊ะ สมุดเรามีอยู่แล้วนะคะทุกคน สมุดวิชา
ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ
เรามี อยู่แล้วนะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวค่อยไปจดทีหลังนะคะ วิธีการเขียนต่อไปค่ะ เมื่อเราเขียนวันที่เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเขียนโจทย์ค่ะ จงตอบคำถามต่อไปนี้ ขั้นตอนต่อไปเขียนโจทย์ค่ะ จงตอบคำถามต่อไปนี้ จากนั้นค่ะ เริ่มต้นข้อที่1 เริ่มต้นข้อที่1นะคะ โจทย์ลงไปค่ะ 2 ชั่วโมง 45 นาที เป็นกี่นาที แล้วหลังจากนั้นให้เขียนคำว่า ตอบตอบ ตอบตอบนะคะ
ได้ไหมคะ
โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตอบไม่ได้ ตอบเลขไทยเหรอครับ
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องลูก
เพราะพวกเราติดเต้นมันดัง
มันน่าจะไป2
ครับ
ชั่วโมง
ฮะ เดี๋ยวต้องเลยไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วแหละ
เล่นเกม
เจ้าจันเสร็จแล้วเหรอ
เล่นอะไรเล่นอยู่นั่นแหละ
ครึ่งชั่วโมง
คิดเกมไม่ทันแล้วเนี่ย
เล่นทุกวันเลย
คิดเกมไม่ทันแล้วไม่รู้จะหาเกมอะไรมาให้เล่นแล้ว
ล้างคาหู คาหูคาหู
อ๋อเดี๋ ยวก่อน เดี๋ยว สร้างโจทย์ก่อนนะ เดี๋ยวไปสร้างโจทย์ก่อน
ต้องสร้างโจทย์ด้วยเหรอคะ
ใช่
เล่นเกม Roblox ครับคำถามหนึ่งหนูตลกมาก นักจับไหนใครบ้าพลังที่สุด
เออเดี๋ยวต้องไปคิดคำถามก่อน
โอเคค่ะ
โอเค
และเป็นการบ้านได้ไหมครับคุณครูครับ
เฉลยเดี๋ยวจะเฉลยเป็นเกมแล้วกัน เดี๋ยวคุณครูเอาโจทย์ไปตั้งให้แล้วเดี๋ยวหนูก็เฉลยเป็นเกมแล้วกันเนาะ โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคแล้วกัน แต่ว่า
ได้ทุกอย่างถ้าเป็นเกม
ใช่
ครับคุณครู ทำเป็นการบ้านได้ไหมครับอันเนี้ย
ใช่ แต่ว่าหนูต้องไปหาคำตอบมาก่อนเป็นการบ้าน แต่ว่าเดี๋ยวพอเฉลยแล้วก็มาเฉลยเป็นเกมเนาะในวันพุธ โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ฝากการบ้านทุกคน 10 ข้อนะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะหมดเวลาแล้วนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะคะ พูดคุยกับคุณครูตลอดเลยนะคะ <laughs> โอเคเยี่ยมมากๆนะคะ ถ้าใครไม่เสร็จก็เดี๋ยวดูย้อนหลังอีกทีนึงเนาะแล้วก็ชั่วโมงการบ้านติดต่อมาได้ถ้าไม่เสร็จอะไรยังไงนะคะสงสัยในข้อใดต่างๆเนาะโอเคขอบคุณมากๆค่ะทุกคนวันนี้หมดเวลาแล้วบ๊ายบายนะคะเจอกันวันพุธค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
ขอบคุณครับ